ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ หนึ่งร้อยแปด Story ได้รวม สิบ อันดับดารานางเอก ที่เรียนจบจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ ไปชมกันเลยครับว่าจะมีดาราสาวคนไหนกันบ้าง อันดับ สิบ ยิปซี คีรติ สำเร็จการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์ อันดับ เก้า ขนมจีน กุลมาศ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศิลปกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาดุริยางคศิลป์ตะวันตก คณะศิลปกรรมศาสตร์ อันดับ แปด วี วิโอเลต สำเร็จการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์ อันดับ เจ็ด แพทริเซีย กู๊ด สำเร็จการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์ สาขาการจัดการการสื่อสาร อันดับ หก ปันปัน สุทัตตา สำเร็จการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์ อันดับ ห้า พิม พิมประภา สำเร็จการศึกษาจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สาขาออกแบบนิเทศศิลป์ อันดับ สี่ พรีม รณิดา สำเร็จการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์ สาขาการจัดการการสื่อสาร อันดับ สาม แต้ว ณฐพร สำเร็จการศึกษาจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ อันดับสอง ริชชี่ อรเณศ สำเร็จการศึกษาจากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา อันดับหนึ่ง ญาญ่า อุรัสยา สำเร็จการศึกษาจากคณะอักษรศาสตร์ เอกภาษาสเปน